ข่าวสมัครงานอิสราเอลประจำวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เที่ยวบินประจำเดือนเมษายนออกมาแล้วนะ อู้ อ่า รอบแรกก็ลดลงเลยนะครับ เหลือ ห้าสิบ คน เดือนเมษายนจะบินมากหรือน้อย เดี๋ยวทางช่องจะมาวิเคราะห์ข้อมูลให้ฟังนะ แล้วก็เหมือนเดิมครับ คำถามเดิมๆซ้ำๆ ซึ่งทำคลิปอธิบายไปหลายรอบละ ตอนแรกว่าจะไม่ทำละ โอเค ผมจะทำทุกครั้งที่คุณถามก็ได้นะครับ เพราะว่าเหมือนจะยังมีคนไม่รู้อีกเยอะเลย คำถามที่ว่าก็คือข้ามคิวผมไปทำไมนะครับ ทำไมข้ามคิวผมไป ก็จะคำถามประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้คนที่ไม่เคยดูคลิปช่อง Lungnoi หรือยังไม่เคยเข้าใจในเรื่องการข้ามคิวให้รับฟังอีกครั้งนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปกันรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันครับ วันนี้ทางเพจ ที ซี Thailand นะครับ ได้ประกาศรายชื่อ ผู้ที่จะเข้ากลุ่มเดินทาง หรือว่ากลุ่มที่จะต้องเตรียมบินนะครับ วันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สายการบิน เอ ที ฮัท นะครับ ในรอบนี้นะครับจะมีการต่อเครื่องนะครับ ไปที่สหรัฐเอมิเรตส์นะครับ ก่อนที่จะบินเข้าทำงานที่อิสราเอล ก็แน่นอนครับ ก็เหมือนทุกครั้งเลย คุณจะต้องสแกนเข้ากลุ่มนะครับ ตามที่เจ้าหน้าที่กำหนดเงื่อนไขเขากำหนดมาหมดแล้ว ให้คุณไปอ่านที่หน้าเพจ ที ซี Thailand นะครับ หากคุณเข้าไม่ได้เข้าไม่เป็นนะครับ ก็คุณก็อดไปทำงานที่อิสราเอล ในรอบนี้นะครับ ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ว่าเที่ยวบินรอบแรกของเดือนเมษายน จู่ๆนะครับ ทำไมลดลงเหลือแค่ห้า ทั้งที่เดือนมีนาคมแต่ละรอบนะครับ บินเยอะทั้งนั้นเลย มีร้อย ร้อยห้าสิบ สองร้อย สองร้อยยี่สิบ นะครับ สองร้อยสามสิบ ทั้งเดือนมีนาบินเยอะมาก ทำไมสตาร์ทเดือนเมษายนมี ห้าสิบ คนนะครับ ประเด็นนี้นะครับ ผม จะมาอธิบายให้ฟังละกัน เพราะว่าผมจะมาวิเคราะห์ในเดือนเมษายนนะครับ ว่าเราจะบินมากหรือบินน้อยนะครับ ตามปฏิทินนะครับ เดือนเมษายนวงกลมสีเขียวๆผม วงไว้ให้นะครับ ว่ามีเที่ยวบินเดือนเมษาเกิดขึ้นแล้วนะครับ ก็เป็นวันที่ สี่ เมษายน ส่วนที่เหลือนะครับ คุณจะเห็นได้ว่ามันจะมีวันหยุดในช่วงเทศกาลสงกรานต์หลายวันเลยนะครับ ก่อนหน้านั้นก็จะเป็นวันที่ หก นะครับ แล้วก็ช่วงเทศกาลสงกรานต์ก็จะหยุดวันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นะครับ สิบหก แล้วก็ สิบเจ็ด ด้วยนะครับ เพราะมันจะมีวันหยุดชดเชยอยู่ด้วย ดังนั้นวันทำงานก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบแปด เมษายนจนถึงวันที่ สามสิบ เมษายน ซึ่งวันทำงานดังกล่าวก็จะมีทั้งคนที่จะต้องเข้าสัมภาษณ์ประจำเดือนเมษายนนะครับ รวมทั้ง คนที่จะ มีรอบบินนะครับ ในประจำเดือนเมษายนเหมือนกัน ก็จะ มีวันทำงานแค่สองอาทิตย์นะครับโดยประมาณเนาะ ทีนี้หลายท่านอาจจะมองว่าเฮ้ยทำไมเจ้าหน้าที่มีวันหยุดเยอะเลยส่งน้อยเหรออ่าอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับแต่อีกปัจจัยหนึ่งนะครับซึ่งเป็นปัจจัยหลักเลยก็คือ อย่างที่ผมเคยบอกนะครับว่าการจัดส่งนะครับเขาจะมีการเร่งจัดส่ง อยู่สามเดือนก็คือมกรากุมภามีนา ตอนนี้การเร่งการจัดส่งได้จบสิ้นลงแล้วนะครับก็คือ จะเห็นได้ว่าในเดือนมีนาเนี่ยเร่งเร่งบินเยอะมากนะครับน่าจะถึงเกือบพันคนเลยนะครับผมไม่ได้เช็คตัวเลขนะดังนั้นตั้งแต่เดือนเมษายนไปนะครับพฤษภามิถุนากรกฎานะครับไปช่วงระยะหนึ่งเลยนะครับ รอบบินนะครับจะลดลงจำนวนคนที่จะบินไปทำงานที่อิสราเอลก็ลดลงนะครับ ในเดือนเมษามีไปแล้วหนึ่งรอบบินเนาะ ผมคิดว่านะครับ อาจจะมีอีกสองถึงสามรอบบินเนาะไม่เกินสามรอบบินก็คือทั้งเดือนไม่เกินสี่รอบบินแน่นอน แล้วในแต่ละรอบบินนะครับก็น่าจะอยู่ระหว่างห้าสิบนะครับ หกสิบถึงหนึ่งร้อยนะครับไม่เกินนี้แน่นอนทั้งเดือนนะครับถ้าจะให้ผมวิเคราะห์ก็ไม่น่าเกินสองร้อยพูดให้ทุกท่านได้เข้าใจนะครับแล้วก็จะได้ ทำใจนะครับว่าหลายท่านลุ้นไงครับว่าเออบินไปเยอะๆนะครับจะได้ถึงคิวหลังเร็วๆนะครับ ตรงนี้ต้องทำความเข้าใจกันไว้ด้วยนะครับ สรุปนะครับพูดมาซะยาวเหยียดก็ฟันธงว่ารอบบินเดือนเมษาลดลงแน่นอนนะครับแล้วก็จำนวนคนในแต่ละรอบบินก็ลดลงด้วยนะครับคำถามยอดฮิตนะครับทุกครั้งที่ประกาศเที่ยวบินก็จะมีคนมาถามว่า เอ้ยข้ามคิวผมไปทำไมนะครับหรือทำไมข้ามผมไป ก็ ว่าจะไม่ทำคลิปแนวนี้ออกมาแล้วนะแต่ก็อดไม่ได้ครับเพราะว่า แสดงว่ามีคนที่ไม่รู้เรื่องไม่ได้ชมคลิปช่อง Lungnoi อีกเยอะเลยนะครับแล้วการที่ผมไม่พูดถึงมันอาจจะทำให้หลายท่านก็ยังไม่เข้าใจเผื่อคนที่มาดูคลิปทีหลังนะครับก็จะได้เข้าใจแล้วกันเนาะ อย่างนี้ครับเดี๋ยวผมจะสรุปแบบนี้นะข้อแรกนะครับ คิวมันจบตั้งแต่เขาเรียกคุณเข้าไปสัมภาษณ์ นะครับที่กระทรวงแรงงาน คุณผ่านการสัมภาษณ์แล้วคุณผ่านการตรวจโรคแล้วอันนี้ไม่อยู่ในเงื่อนไขคิวที่เขาจะเรียงลำดับแล้วนะ มันขึ้นอยู่กับการจับคู่ระหว่างนายจ้างกับผู้สมัครละ นายจ้าง มีเงื่อนไขในการจ้างอย่างไรนะครับ ผู้สมัครมีเงื่อนไขอย่างไรเขาจะจับคู่มาเจอกัน ผมยกตัวอย่างนะนายจ้างต้องการคนที่มีอายุ สามสิบห้านะครับ ถึงสามสิบแปดเพราะเขาต้องการคนที่อายุมากหน่อยนะครับไม่เป็นวัยรุ่นนะครับ คุณที่อยู่คิวข้างหน้าอายุยี่สิบสอง ยี่สิบสามเอ่ออายุยี่สิบสามไม่ใช่ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่เงี้ยเขาไม่เอานะครับเขาต้องการคนอายุสามสิบห้าขึ้นไปนะครับ เขาก็ต้องได้ไปก่อนคุณนะครับ ถ้าเขาตรวจโรคผ่านแล้วนะ ในที่นี้อย่างที่ผมบอกนะว่ามันไม่ได้ไปข้ามคิวเอาคนที่ไม่เคยผ่านสัมภาษณ์ตรวจโรคมาได้นะครับ มันก็คือคนที่ผ่านการตรวจโรคหรือนายจ้างต้องการคนที่ขับรถแทรกเตอร์เป็นนะครับ และคนที่ขับรถแทรกเตอร์เป็นเนี่ยดันเป็นคนสุดท้ายของคนที่ผ่านการสัมภาษณ์หรือว่าผ่านการตรวจโรคนะครับ เขาก็ได้ไปก่อนนะครับ ดังนั้นตรงนี้นะครับ หวังว่าคงเข้าใจนะจำไว้แม่นๆว่าคิวมันจบตั้งแต่การเรียกสัมภาษณ์ การตรวจโรคแล้ว นอกนั้นมันเป็นเรื่องระหว่างผู้สมัครกับนายจ้างแหละว่ามีเงื่อนไขในการที่จะไปทำงานตรงกันไหม ถ้าตรงกันก็คือได้ไปทำงานนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะครับสำหรับคนที่รอที่จะบินไปทำงานประจำเดือนเมษายน แล้วก็คนที่มีข้อสงสัยว่าเอ้ยทำไมไม่เรียงตามคิว ทำไมต้องอ่าเอาคนคิวท้ายๆไปก่อน ก่อนจบคลิปรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ขอบคุณทุกยอดแชร์ยอดติดตามยอดไลค์ที่มีให้กับช่อง Lungnoi เสมอมา วันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีครับ